คืนหนึ่ง
อืม
เพื่อนมาแล้ว
ฮะ
โอ้โห ขับรถ V Sport ที่ไหนวะเนี่ย นี่เป็นคืนแรกของฉันที่นี่ เพื่อนของฉันลากฉันมาทำงานที่นี่ เอ้ย
เอา
เอ้ย อะไรเราเราไม่ได้ลากนะ เราไม่ได้ลากเอง
เว้ยเราก็ไม่ได้ลาก
ฉันหวังว่าจะมีลูกค้ามากมาย ดังนั้นฉันจะสามารถช่วยเขาได้
อ๋อ ออกไป ออกไป ไอ้ซานต้ามันลากพวกเรามา
โอ้แฟนต้าแฟนต้า <laughs> เขามาทำงานที่นี่ด้วยเหรอวะ
ไม่ไม่เองซานต้ามันลากมา มาทำงานเว้ย แต่ว่ามัน แต่มันไม่สบายอ่ะไปวันนี้
อ๋อ มันเลยให้เราทำงานแทนอะไรวะเนี่ย
มันบอกว่ามันไม่สบายเว้ย มันโกหกเราหรือเปล่าเอ้ยแค่แค่แค่ซานต้าปะ
เรา ใครวะเนี่ยเพื่อน
ไอ้ซานต้า
เอ้ยแฟนต้าโคตรเหมือนแฟนต้าเลย เนี่ยมีมีไฟด้วย
ไอ้ซานต้า
สวัสดีครับ ผมเห็นว่าคุณมาถึงแล้ว เดินทางไกลเหรอ เฮ้ยทำไมแฟนต้ามันตัวสูงจังวะ
มันตัวสูงยังวะอ๋อปกติมันก็ตัวสูงอยู่อยู่แล้วนี่วะ
อยากไร เออใช่ใช่ ฉันได้เขียนมันลงบนกระดาษนี้
เอ้า เอาซานต้าจะไปไหน
ฉัน ฉันต้องไปแล้วเจอกัน โอ้
อะไรซานต้า
มีสิ่งหนึ่งสุดท้าย
ไปไป
ลูกค้าในท้องถิ่น
กลับบ้านไปกลับบ้าน
บอกว่า <laughs> คนร้ายในเมืองนี้ เอ้ยเอ้ย มันมีคนร้ายในเมืองนี้ มันบ้าอย่างที่เพื่อนตำรวจไม่สามารถจับเขาได้
ไป ไป เอาไปเกิดเกิดบ้านกัน
เฮ้ย น้ำมันหมด เพื่อนน้ำมันหมด
เอา
<laughs> โอ้โห ไม่นะ เราต้องมาทำงาน
หยุด
อุ้ย ต้องทำงานถึงเช้าเลย
ผมซานต้าไปไหน
แฟนต้ากลับบ้าน <laughs> แฟนต้ากลัวผี เฮ้ยแฟนต้า โอ้โห ดูท่าเดินแฟนต้าดิ <laughs> ดูท่าเดิน
เฮ้ย ลูกค้ามาลูกค้ามา ซานต้าบ๊ายบาย
ยังไม่บ่ายมันอีก มัน มันลากเรามาทำงาน
นี่ทำไมลูกลูกลูกค้าเขาหน้าตาทุเรศจังอะ
<laughs> อย่าไปว่าเขาดิ สวัสดีลูกค้า สวัสดีเพื่อน เราไม่ได้มาคืน ไม่ได้คืนที่งดงามหรอ อะไรมันวะ
คุยหยุดหลอนเถอะ
เออ ฉันคิดว่าเราทำ อะไรรู้ ในความจริงฉันจะทานอาหารหรูหรา
เจ เจเจมา
เออ โอเค ทานอาหารหรูหราก็เรื่องของเองอะ อย่างไรก็ตามฉันยังมีฮอทดอก ฉันคิดว่าเหมาะกับคนบ้า เหตุใด ถึงเรียก
ฮอทดอก
ว่าฮอทดอก
ตัก
ฉันมีคำมากมาย ศักดิ์สิทธิ์ โอเคมัน
ไปมันปิดประตูไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ว่ามันน่ากลัว สองจุดจุดเก้าเก้าบาท อืม เฮ้ย เราได้เงินมาแล้ว ขโมย ขโมยเงินหนีแล้ว เย้ เพื่อนเราเขาขโมยไม่ได้
เอ๊ะไปไปมันกลับบ้านเลย
โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยเพื่อน โอ๊ยโอ๊ย
ฮะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ไปไป
อะไร
ไป
อะไร
จะเล่นอันอันอันนี้เสร็จไปและและเดี๋ยวเราไปทำตรงว่าเรากลับบ้านแล้วนะ
โอเค โอ้ย
แล้วก็เข้าเข้าไปในแบบบุ๊คเว่น
โอเค เอ้ยเพื่อน เดี๋ยวนะทำไมทำไมเราให้ไม่ได้ อ๋อ ต้องเอา เพื่อนให้ดูฮอทดอก <laughs> เอาไข่มันแค่แข็งวะ
หมูเองเขาเขา เขาแช่แข็งได้ทุเรศมาก
มันเอาไปแช่เราแข็งเป็นบ้า ขอบคุณอาไม่ใช่ที่ดีที่สุด แต่มันจะทำได้ สวัสดีตอนกลางคืน
แปลกๆว่ะ
เพลิดเพลินกับมื้ออาหารของคุณลาก่อน เฮ้ยเพื่อนมีกล้วย
ไป ขอปิดประตูตรงนี้ได้ปะ
อะไร ได้ได้ มันปิดไม่ได้ มันไม่มีประตู เอ้ย มันมีอยู่นะ แต่
ถ้าทำไมเขาไม่ปิดให้เราอะ
ปิดดิ ปิด โอ้ ปิด ปิดมั่วเลย กดมั่วเลย ปิดไม่ได้
พี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวฆาตกรมันก็มาเนี่ย
เอ็งเอ็งคิดยังไงว่าฆาตกรจะมา ยินดีต้อนรับฉันขออะไรได้บ้าง สวัสดี มีอะไรอยู่ในเมนู อืม คุณสามารถเห็นได้บนรถบรรทุก เราขายฮอทดอกพิซซ่า อืม ฉันขอจุดๆๆได้ไหม อะไรมาน่ะ ฉันขอคูคูด็อกได้ไหม ขอ อะไรมัน มันบอกว่าโคด็อก มันไม่ใช่ฮอทดอก มันคือโคด็อก เอ็ง get มุกไหม
เขาพูดเล่นโอ้ย
หยุดล้อเล่นแล้วสั่งอะไรสักอย่าง โอเค โอเค
มีเรื่องวะ
<laughs> มันสั่งโคด็อก คุณ คุณเหล่านี้ไม่สามารถ Skibidi ได้ แล้วคุณสามารถเอาพิซซ่าชิ้นหนึ่งมาได้ไหม
ใช่
ในที่สุด
เฮ้ยเราทำงานเราได้อะไรบ้างวะ
ไม่ น่าจะได้อะไรไม่รู้จากแฟนต้า ดูแฟนต้า
ได้ ได้ลูกค้ากวนตีน
<laughs> ลูก ลูกค้าเมายา ปรุงอาหาร โอ้โห พิซซ่า อะไรมันเนี่ย พิซซ่า
แล้วก็ออกไปไกลไกลส้นตีนไป
ขอบคุณและเรียนรู้ที่จะหัวเราะ อะไรมัน มันสั่งสอนแล้วเหรอ ไป ไปต่อยมันดิ
ไอ้ที่มึงสั่งสอนกูอ่ะ
อย่า เฮ้ย มันหนีแล้ว มันกลัวเนี่ย อะไรมันอะ โอ้ เดินโคตรเร็วเลยลูก <laughs> เพื่อนเดี๋ยวไปตามเขากลับบ้าน เพื่อนเราพี่ พี่เองไม่อยู่เหรอวะ เมื่อก่อนยังเห็นพี่เองมาเล่นกับเราอยู่เลย
เมื่อพี่ พี่พี่เราไปอยู่บ้านตา
อ๋อ ทำ ทำความสะอาด
อืม อืม
เฮ้ยเพื่อน ใครมาทำอะไรวะเนี่ย โคตรสกปรกเลย
อีสกปรก ไปไปเหมือนเองทำ ทำเองทุก ทุกอย่าง
เพื่อนเอ็งเอ็งเอาโยนถังขยะลงไปในถังขยะ คืออะไรวะงง เอาถังขยะโยนลงไปในถังขยะ
เฮ้ย
เฮ้ย ลูกค้ามา
ไฟทำไมมันปิดไม่ได้วะ
ไม่รู้อ่ะ มันมันน่าจะล็อกเอาไว้อ่ะ สวัสดีเอิมเอิม อื
มันจะอึ่งแรงหนาวะไอ้เหี้ยฮะ
ม ใช่ เอ้ยอย่าไปมีเรื่องกับลูกค้า
เฮ้ยไปเราคุยลูกค้าไปเราคุยลูกค้า
ฉัน โอ้ ฉันอยากมี เออ อะไรมันวะ เพื่อนไอ้พี่ <laughs> ลูกลูกค้าหน้าเอเลี่ยนฉันต้องการพิซซ่า หรือแฮมเบอร์เกอร์ หรือว่าฮอทดอกดีนะ โอเค แล้วเอาฉันมา อืม พวกคุณมีอะไรบ้าง โอ้พระเจ้า ไม่ได้อีก แล้วคุณสามารถเห็นมันบนรถบรรทุกได้ มันมีแต่ลูกค้ากวนตีนนะดูหน้ามันดิ
เที่ยมึงกวนตีเหรอไอ้สัตว์นะ
โอ้โห
เหี้ยมึงกวนตีเหรอ
ขอบคุณพระเจ้าเอาล่ะมันเป็นสี่จุดเก้าเก้า
เนี่ย หน้าโคตรอุบาทอ่ะ
มันขอบคุณพระเจ้าทำไมวะ มันไม่ขอบคุณเราอ่ะ
ตัวเองเราก็อุตส่าห์ทำข้าวให้มันกิน
ก็ ฮะมันใช้ข้าวเหรอ เบอร์เกอร์แช่แข็ง ดูมันแช่ดิ เบอร์เกอร์ อะ ขอบคุณ คุณ คุณใจดีมาก
ไอ้ไอ้ไอ้สัตว์ใจใจดีเหรอ
ไม่มีปัญหาพูดฟนกับอาหารของคุณ นี่มาดิ โอ้มันดีแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ ตาม ตามกลับบ้านเลยเพื่อน ทำไมลูกค้ามันกลับบ้านทางเดียวกันหมดเลยวะ หรือว่ามันเป็นคนเดียวกัน ส่วนสูงเท่ากันหมดเลยนะเว้ย
ไม่รู้อ่ะ
กวนตีนเหมือนกันหมดอะ อะไรวะ โยนถังขยะ
มันไกลด้วยไปไปไปด้วยกันไป
ไปไป
เอาเอาถังขยะตรงนี้ก็มี
อะอะไรอะมันอะไรมัน
มันยัดยัดไว้ก่อนก็ได้มั้งใช่ปะ
เออใช่ เอาเอาไปโยนข้างบ้านก็ได้เนี่ย เฮ้ยหรือเพื่อนหรือว่ามันอยู่ตรงนู้นวะ อ๋ออยู่ตรงนี้
ชิบหายแล้วไป
ชิบละ มาผิดทาง
ไปเอาด้วย
เธอ เธอเป็นเกย์มากมาย
เปิดแอร์ได้ไหม
ไป
เอ้ย อะไร
ไกลไปมันไกลกว่าเดิมว่ะ
เออใช่ เอ็งอยู่ไหนวะ เอ็งมานี่ เอ็งไปไหน ถ้าถ้าเราโยนถังขยะลงในถังขยะ มันปกติมันจะมี jump scare ไว้เกมที่เราเราเล่น <laughs> เล่นแบบนั้น รับโทรศัพท์
รับไปก่อน
โอ้ ไง yo bro
เอาแฟนต้า
เฮ้ยฟันต้ามาแล้ว ทุกอย่างโอเคเหรอ คุณไม่ได้ระเบิดรถบรรทุกใช่ไหม
ฮะ
อะไรวะ <laughs> ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ดี ใช่ เอาล่ะ จงแข็งแกร่ง ฉันไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่ ฉันเร่งทำให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ระวังตัวคุณเอง
มันจะบ้าเบื่อแต่ไม่เป็นไรหรอก
คุณก็เช่นกันโดยเฉพาะที่นั่น อะไรวะ อะไรแฟนต้าเพื่อน ดูหน้าดิ
เฮ้ยแฟนแฟนต้ามันพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออ เฉพาะที่นั่น อะไรวะเนี่ย ใครวะเนี่ย
ไปนอกจากลูกไปนอกจากเออเออเออลูกค้ากวนกวนตีนแฟนต้ามันยังกวนตีนอีก อีอีดีดีดีกูดี
เขากำลังอะไรวะเนี่ย ถ้าคุณเห็นมาเขามาหาคุณ คุณจะดีกว่าโทรตำหาตำรวจ อะไรมันอ่ะ ลูกค้าอะไรอ่ะ
ไป
อะไร
ไปแล้วขับรถไปเลยใช่ปะ
<laughs>
ดูดิ
เอ้ยมันมันล็อกอ่ะ ขับหนีเลย พิซซ่าแช่แข็งอื้อหือเป็นถาด
ไป
อะไร
เราฉี่ก่อนนะ
ได้ได้
โก วิกิกิโก
ขอบคุณ อย่าลืม
แบตเสื่อม
อย่าลืมระวังสภาพแวดล้อมของคุณ อะไรมาเนี่ยจะต่อยเลยแม่ง โอ้ อาเอามันหนีเลย
เฮ้ยเฮ้ยไปไม่กลับทางเดียวกันอยู่แล้ว
โอ้ยใช่ทางเดียวกันเลยไอ้น่าจะ ถ้าฆาตกรมานะเราว่าเป็นเป็นไอคนนั้นเหมือนเดิมแน่เลยวะ ปิดลำ
เฮ้ยโอ้เองเราได้ปิดแล้วอ่ะเออ
เย้ กลับไปที่รถของคุณเอาเอาเพื่อนเราเราขังตัวเองเอาเอาเพื่อนทะลุได้
เอ้า
อะไร
เฉยเลย
อืม
ไปละไปเราไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ทำไมวะ
มันน่าเบื่อเกินมันวนวนวนอ่ะ
วนวนวน
ชีวิตวนลูป
ละ
ไปไปเป็นแบบได้ปะ
ได้ได้
ไอแฟนทรงแฟนต้ากูไม่ทำแม่งแล้วไอ้ยันมึงทำเองไปเถอะ
ทำเองไปเถอะ โอ้ ไม่ได้อะไรมา
ไม่แฟนต้ามันมันมันเปลี่ยนชื่อปะตอนนี้
ก็คิงสี่เหมือนเดิมนั่นแหละ